ค่ะวันนี้นะคะหม่ามีนะคะจะไปกุยบุรีกันค่ะ จะหนีลูกสาวหนีเจลลี่เจนน่าไปกุยบุรี ไปแบบฮันนีมูนกับ daddy นะคะ หม่ามีพาหมาตัวนี้นะคะ สีขาวมาด้วยน้องบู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 จ๋าคลิปนี้ก็คือจะเก็บเป็นความทรงจำแล้วกันเนาะว่าเราเคยมาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็มีน้องหมาบูบูด้วยนะคะ แบบทิ้งลูกมาสวีทกันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีร้านอาหารเด็ดๆมาแนะนำนะคะ ร้านนี้นะคะ วีเจขวัญเขาบอกมาค่ะ ว่าอร่อยมากต้องมากิน เฮ้ย มันปิดอ่ะ โอเค โอเค โอเคปะเด่น
ไม่เป็นไรเรามีร้านน่ากินที่ผ่านมามือด้นสดเพราะต้นถนัด
เอออ่ะฝีมือด้นสดพ่อต้นถนัดนะคะเขาบอก You're in my blood, you're in my bone wherever I go.
I miss you today.
นางมีความสุขมากค่ะทุกคน เหนื่อยจังเลยค่ะแม่ขาเมื่อไหร่มันจะถึงคะแม่ขา โอ้ no บูบูตกใจเลย บูบู แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ Cross to กุยบุรีนะคะ เห็นโรงแรมนี้ x2 ไม่ได้ใช่ชื่อว่า x2 นะ ชื่อว่า Cross to กุยบุรี คือ surround เป็นไงเดี๋ยวนี้ surround คือธรรมชาติมากเลยเนาะ
อืม มีเขามีทะเลใช้ได้เลย
ใช่ มีทั้งเขา มีทั้งทะเลใช้ได้เลย เราเจอน้องหมา น่ารักมากเลยอะ บู มีเพื่อนเล่นไหม
เรา size mini
size mini <laughs> บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เนาะ มีแต่คนเอาน้องหมามานะ ที่เราเลือกโรงแรมนี้ก็เพราะว่าเราเอาน้องหมามาได้ดู daddy อะบูบูวันนี้แม่เป็นยายเพิงไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะสวยเนาะแต่แม่ลืมเอาหมวกมา โอ้แม่ลืมเอาหมวกมา หนูอยากวิ่งเล่นไหมลูกหนูมอมแมมมากเลยอ่ะ หนูมอมแมมมากเลยอ่ะ บูบูนั่ง บูนั่ง นั่ง นั่งก่อนแล้วนั่ง นั่ง อ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือ thank you เก่งมากเลยค่ะไปค่ะบูบู
มอบ
เราได้ห้องแล้ว เราได้ห้องแล้ว สวยนะเนี่ย ของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ของทั้งหมด สองคืนหนึ่งวันของยังเยอะ
โอ้
บู ไม่ใช่ของเราลูก พี่เขาพาไปที่ห้อง มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไอจิ๋วมาละ มาถึงห้องพักแล้วบูบูไปะบูบู get in get in
มาบูบูมา
บูบู come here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  ห้องพักของเราในวันนี้นะคะบูบู
บูบู
come on ติดอะไรเลอะอะไรคะลูกหึนะคะบูบู อืม <laughs> คิดถึงมากเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ขอไปเปลี่ยนชุดแซบๆอีกสักหนึ่งชุดนะคะ พ่อจัดปิกนิกให้แม่อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ bikini หม่ามี้นะคะ จาก Beach Bicha นะคะ สวยไหมล่ะน่ารัก ได้ใส่บิกินี่แล้วชาตินี้จ้าหม่ามี้ใส่หมวก น่ารักไหม มีดอกไม้เป็นพ็อป แล้วก็มีบิกินี่สวยๆ แล้วมีรองเท้าผ้าใบเป็นลุค sport sport นะคะ เดี๋ยวจะแท็กร้านให้นะรองเท้าผ้าใบแล้วเราก็มีปิกนิกอย่างนี้ด้วย เป็นปิกนิกที่เราเช่ามานะคะ ก็จะมีของอีกมากมายอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในนั้นเนาะมีแก้ว มีดอกไม้ มีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะแท็กร้านให้นะจ๊ะ รอดูรูปหม่ามี้ด้วยนะ <laughs> So chill อ่ะ ชิลๆหมาก็นอนอย่างนี้ได้เลยนะ
<laughs>
โรงแรมนี้คือแบบ welcome หมามากเนาะ
ใช่
อืม daddy ก็แก้มแดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มึนค่ะมึน แล้วคุณแม่นะคะ หนีลูกๆมาสวีทกันที่กุยบุรีนะคะ แต่ก็พกผ้าห่มเจลลี่แอนแจมมานะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เป็นปุ่มมี texture นุ่มมากนะคะ นี่เขามีมาเสิร์ฟเพิ่มนะ ตรงนี้แล้วก็มีสามารถให้เราเลือกเมนูได้ มีไข่คน ไข่ม้วน ไข่ดาว ไข่ต้มแพนเค้ก แล้วก็แฮมชีสแซนด์วิชนะคะ ข้าวโอ๊ตราดหน้าผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยเลือกได้ นี่ก็คืออาหารเช้าของเรากับคุณสานะคะ ที่สั่งมา บูบูรออยู่ในห้อง เพราะว่าหม่ามีลืมเอาปลอกคอมาแบบนั้นนะ คือจูงไม่ได้แบบนั้นนะ เศร้าจัง ผัวบอกว่าอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> วิถีคนผอมอ่ะ ดูดิ นี่ขนาดเอาเบคอนเมียไปด้วยนะ วิถีคนผอมอ่ะ ผัวผอมผัวต้องกินเยอะๆผัวต้องกินให้หมด เข้าใจไหมผัว สู้ๆ นี่เราอยู่ห้องสิบสี่นะคะ เรากำลังจะเข้าห้องเข้าไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะ ได้ปะเนี่ย สาหมาขูดแล้วสา หมาขูดแล้วแล้ว
นี่ก็หมุนทุกทิศเลยนะเปิดไม่ได้วะ
มานี่ให้เมียจัดการ
ฮะ
เฮ้ย ทำไงดีอะ เปิดไม่ได้ บูบูไม่ไหวแล้วอะบี
มามาเข้าทางด้านหลังก่อนมา
เออ บูบูแป๊บนึงลูก แต่ดีเขามีทริคมาเข้าดังด้านหลังห้องเว้ยแก ฉันงง ฉันงงกับผัวฉันมาก ผัวฉันเคยมาแบบนี้เนี่ย มันเคยแอบเอาผู้หญิงกับหมามาแน่เลยเนี่ย
บูบู
บูบู บูบู
เข้าหน้าประตูใหญ่เลย
ดีใจ ดีใจ เสร็จแล้วนะคะ
นั่ง
แต่งตัวแต่งหน้า อ่านี่ชุดสวยๆเลย เตรียมตัวแบบว่าไปถ่ายรูปบนทะเล เพราะพรุ่งนี้เราจะชิลแบบ คือถ้าถ่ายรูปเซตนี้เสร็จแล้วมามีก็จะชิล ชิลมากๆแล้ว ก็คือจะอยู่กับ daddy อย่างเดียว ไม่ถ่ายอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ
นั่ง
เพราะสงสารตากล้องเนาะ
หมอบ
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูรูปกันนะคะ ว่ามามีจะถ่ายริมทะเลกับชุดนี้เนี่ย จะเป็นยังไงค่ะ
นั่งผมกูนั่ง หมอบ
เพราะเสร็จยัง
เสร็จแล้วมันบ้วนเปลือก
Private area private area อยู่ตรงนี้นะคะ มีอย่างนี้แล้วก็มีเปลให้นั่งอย่างนี้ด้วย เสร็จ daddy เราแล้วแหละ <laughs> Sit บูบู sit sit โอเค ขอมือหน่อย ขอมือ เก่งมอบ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 เก่งมากเลยลูก จุ๊บหน่อย Kiss mommy ค่ะ หนึ่งที่ลืมบอกนะคะว่าที่เนี่ยเนี่ยเขาสามารถถ่ายรูปกับเรืออะไรคะ
โอ้ย
เรืออะไรคะ
เอ่อคายักค่ะฉันขอไปเอาแว่นดำก่อน
ใช่ อ๋อเขาไปเอาบันดับ นี่เรากำลังจะเดินทางไป ถ่ายรูปกับเรือคายักค่ะ ครั้งแรกในชีวิต เอ้ยไม่ใช่ในชีวิต เราเคยไปที่ใต้กันแล้ว
เกิดอะไรแล้ว
อย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ประตูนี้สวยมากตรงเนี้ย
แล้วเรือหายไปไหนคะ
เดี๋ยวนะ หาเรือก่อน ตอนนี้นี่เราอยู่กันที่ Cross to กุยบุรีนะคะ ชาตินี้ได้ใส่บิกินี่แล้วนะคะ แต่อาจจะอวบๆนิดนึงนะคะ สไตล์คุณแม่ลูกสองค่ะ เมียบอกว่าให้ผัวถอดเสื้อเลยนะคะ แล้วลงไป ลงไป ลงไปเลยผัว ลงไป โอ้โห สนุกวะ อย่าทิ้งฉันไป กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา เราก็มาว่ายน้ำกันนะคะ จ๋า น้ำอะไรอ่ะที่รัก
คิดว่าเป็นพันช์นะ สีชมพู
โอเค are you try first เป็นไงคะ
เป็นน้ำพันช์
น้ำพันอร่อยมาก
อืมรสจะออกสับปะรดหน่อย
โอโอเคสดชื่นค่ะไปเดี๋ยวเราเตรียมตัววันนี้เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะที่รักกลับไปเลี้ยงลูกๆ
สดชื่น
โอเคค่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยเร็วค่ะ
บ๊ายบายครับ เราเจอกัน vlog หน้านะครับ